Buffet Killer Kill Kill Buffet Killer Buffet
กลับมาแล้วครับกับร้านนี้ครับชาบูบ้านจันท์ชาบูบ้านจันท์ครับกลับมาเปิดแล้วครับเพิ่งเปิดได้สองวันแล้วเราก็รีบมาเลยเรามากินกันเถอะร้านนี้มีของดีอะไรที่คุณคิดถึงเรามาดูกันดีกว่าน้ำจิ้มที่คุ้นเคยครับกับการทำให้นี่น้ำจิ้มเด็กของเราแล้วก็อันนี้โอสคูมาแล้วครับน้ำซุปที่รอคอยมาแล้วมาแล้ว yeah. หมูสามชั้นที่รักของเราก็มา ผมอยากได้อันนี้อืม เรียบร้อยอืม ของที่เราคิดถึงและคุ้นเคย อร่อย เฮ้ยโอ้โห คือแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองนะกูหันไปคุยโทรศัพท์แป๊บเดียวคือหมดแล้วเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลย อย่า มาแล้วน้องไข่ที่น่ารัก อืม perfect เด็กกำลังโตต้องกินเนื้อเยอะๆอืม ขอตัวเขาครับ ย่า นี่ครับ หมูกับน้ำจิ้มงา อืม ฟูวะพี่ฟูวะพี่ฟูวะ ยา แล้วเต้าหู้ซีฟู้ดนะครับของดีบอกเลยสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
แพนเค้กดีสุดครับ
นั่นเป็นของนั่นเป็นของที่แบบอยากมาแล้วกินเลยนะนั่นนะ เส้นปลาสายฝน อืม ร้อนเหรอ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เออ
เส้นเหรอ
ใช่
ดูทรมานกันจัง
ฮะ โคตรเดือดนี่คือการกินบุฟเฟ่แบบนี้เดือดจริงๆของแท้ชาบูเดือดเดือดที่บ้านดัด ว้า เกี๊ยวปลาครับเกี๊ยวปลา
เขาเรียกว่าหน้าเนื้อ
ใจเสือ อันนั้นเรียกหน้าเนื้อใจเสืออันนี้เขาเรียกว่าน่ารักกินเนื้อ
น่ารักก็ได้
อย่างที่รู้กันครับร้านนี้ครับทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นสายคลีนน้ำซุปทำจากแบบปลาทำมาจากผักพวกนี้สุดยอดแห่งความสวยงาม กินไปเลยครับดีต่อสุขภาพ ยา อืม เฮ้ย เต็มขาเลยครับพ่อหนุ่มทำไมหล่นลงไป
หัวใจตกใจพริก
ก็คือเพิ่งมาเปิดได้เพิ่งกลับมาเปิดได้สองวันพอไอ้ก้าวเห็นว่าทางร้านกลับมาเปิดก็ดิ่งมาเลยเนี่ยโทรจองโต๊ะตั้งแต่บ่าย ไอ้ยา ก็พี่หมูถามอ่ะ คือ มีมุกอะไรขึ้นช่าย
ถามหาไอ้เมล็ดรู้จัก
ไอ้ต้ากินโอเคป่ะโอเคป่ะต้า
อร่อยครับเล่นเล่นเล่น
เออดีดีกินเยอะๆกินเยอะ
อยากเล่นด้วย
กูชอบที่แบบหม้อมึงหม้อกูแม่งยืนพื้นนะมีแต่สีแดงกับสีเหลือง ไม่มีไม่มีสีเขียวไอ้ที่อะไรอยู่ในหม้อเลย คุณผู้ชมครับมีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นครับผมเนื้อผมหายไปเอาเนื้อใส่จานหาย โอ้ โอ้ ร้อนโอ้ challenge ครับ challenge ครับ
เข้าปากเลยครับเข้าปากเลยครับเข้าปากเลยครับ
กินเลย กินเลย
ให้จิ้มให้จิ้มจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วเข้าปากเลย
กินเลยกินเลย
ไอ้ยา คุ้มมาก ดูอ่ะคาตาเลยไปแบบคาตาเลยไม่ได้เหลือไว้ให้ด้วยนะไม่ได้มาแล้วแบบไม่มีนะเกลี้ยงๆเลย ข้าวข้าวกระเทียมนะ แล้วมันจะมีพวกแบบหมูตุ๋นมีเนื้อตุ๋นราดแล้วเอาซอสอันนี้ บอกเลย ขอกินสองคำแต่วันนี้วันนี้แม่สั่งบอกว่าแม่บอกว่าแม่อยากกินกะเพรากะเพราพริกกะเพราเนื้อพริกแห้งที่นี่ให้เอากลับให้เอากลับไปให้ด้วยหมดหมดหมด ไอ้เหี้ยมีคนช็อตในสัตว์ ไอ้เหี้ยเล่นน้ำแล้ว
อิ่มหรือเปล่า
ช็อตแล้วอิ่มเลยก็มันกินไม่หยุดเลยมันใส่ตั้ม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 ของกูเอาเอาลงมาใส่จานกูหันมาหาย ชอบเหรออันนี้
อร่อย
ถ้ากูขอดูแบบมึงซดแบบมึงกรอกปากได้ปะ
ไม่มีมา
แต่มันแบบเปิดแล้วมึงอ้าอย่างเงี้ย
รสมันขาดเยอะไหม
เริ่มเดือด อยาก นี่คือเป็นเนื้อพิเศษ ก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านครับ วาบลงไปอุ้ยเฮียกินได้จริงเหรอก็เนื้อตามอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับผม
เนื้อนำไปก่อน เนื้อนำไปแล้วแล้วก็ตามด้วย ก็ตามไปอีกคำหนึ่งเงี้ยเหรอปึ๊บไปแบบปึ๊บไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ แบบหายไป ใหญ่ครับ อู้
เนื้อตุ๋น
เฮ้ยเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นมาใหม่
อ๋อของใหม่เหรอ อืมเนื้อเปื่อยเหรอ
อยากกินมั่งอ่ะตักใส่ถ้วย <laughs> เหี้ยอยากกินเลยเนื้อเปื่อยเลยฮะตุ๋นมาตั้งแต่ปิดร้านรอบที่แล้วถึงตอนเนี้ยโอ้โหห้าเดือนอย่างต่ำง่ายหมูซอส
แล้วแล้วมีหมูผักซอส
ข้าวไงข้าว
ข้าวโอเค
ซีฟู้ดราด
อุ้ยอันนี้เด็ดแน่เลย
บอกเลยนี่ recommend กูเลย ไม้ตายสุดยอดของกู ไง ซึมปะ
โห ถ้าแบบมื้อเช้านะคลุกข้าวกินโอ้โห
โอ้โห เหี้ยขโมยกลับบ้านได้ป่าวะต้องขโมยซอสด้วยขโมยข้าวด้วยนะคุยกันดีๆก็ได้มั้งกูว่า มีเด็กเด็กเป็นซนมาแล้วครับ
หมูลงไปเลยเด้อ
หมูลงไปเลย
ไปเธอลงไปเราเล่นนะ โอ้ยนะไม่อ้วน
พอใส่ไอติมปั๊บล่าเริงเลยแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ง่อยนั่งนั่งตอลอย ไอ้น้ำตาลมาโดดเลยน่ะโดดแรงด้วย
ครึ่งโล
ก็ไอติมสีขาวเลย
ฟิลนม
อ่าไม่ให้วานิลาเนี่ยเฮ้ยไอติมไอติมสีขาวคือวานิลาไม่มาไม่มาทำงาน
วันนี้ล่ะก็เลยกลายเป็นสีขาว
เยี่ยไหมมองกูเมื่อกี้ ไอ้ไม้ไม่เหยียดกูด้วยสายตาไอ้เหี้ย
Killer.
Killer, Killer, Buffet Killer. Buffet.
ปิดท้ายปิดท้ายปิดท้ายขอกินเส้นหน่อยต้องกลับมากินได้อีกแล้วเหรอ
กินไปพักมา
มันเหมือน cookie and cream ที่ไม่มี chocolate chip อะ
ว้าว เอาแน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วครับ เธอดูสิ อาดาม
ไอ้ตามแต่กับไอเนี่ย ซีเรียล
อ๋อ
มันจะแบบ
ครับก็ดี อืม มาแล้ว เพราะว่ามันเจอสิ่งที่สวยงามกว่าก็คือสีเสื้อเฮียก้าวสีเขียวปี๊ด ชอบได้อยู่แล้ว อย่างเช่นตอนนี้ครับที่ต้องรับผิดชอบ นี่มาเอาไอติมนั่นเนี่ยไปเอาแพนเค้กกันเนี่ยกูไม่รู้ต้องเจอกับเฮียอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ หมด น้ำเก๊กฮวยอร่อยมาก ไม่หวานครับหอมเก๊กฮวยที่นี่อยู่ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องสุขภาพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไว้ใจได้ครับ ท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไป มันคือนรกที่เด็กคนหนึ่งเลือกให้ผมครับผมมั่นใจว่าหลายๆคนอาจจะกำลังลุ้นอยู่ว่าจะเป็นยังไง เหมือนตอนนี้ที่ผมกำลังลุ้น ผมเห็นหางตาแล้วครับมันเดินมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาปั๊บ
เอาทำไม่ด้วย
อืม อุ้ยช็อกโกแลต <laughs> มาแล้วครับ เซตนี้ฮะเอาเมื่อกี้อยากโชว์อะไรไหม
เขาทำไม่
ยังไงยังไงช็อกโกแลตแม่งมีซ่อนมาเยอะเว้ย อย่าให้ผู้หญิงเข้าครัวจำไว้ แล้วแม่งบาง บางมาก คือ ไอ้นี่คำว่าคำว่าแบบอะไรเขาเรียกอะไรนะแพนเค้กอะ
หมดแล้วหมดแล้วมันมีแค่นี้
บางๆอะ บางๆเลยอะ แล้วแม่งดำแกร็บคือกัดเข้าไปแล้วแบบเหมือนกระดาษอะกระรับเข้าไปเลยอะ
มี
เหรียญมีสองด้านเสมอ
<laughs>
อร่อยนะ อิ่ม น้อง ขอไฟหน่อย บุหรี่เดี๋ยวนี้แม่งหมดไวแฮะ การกลับมาของพวกเขาเหล่านี้ครับผมสุดยอดจริงๆเขากลับมาแล้ว จบไปแล้วครับกับมื้อนี้ครับกับร้านที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีครับกับร้านชาบูบ้านจันท์ ร้านนี้เป็นร้านที่ผมยังพูดเสมอครับว่าผมให้เต็มๆเลยกับสิบเต็มสิบร้านนี้ ขนมดีอาหารอร่อยเนื้อเฟี้ยวทุกอย่าง perfect แล้วเจอกันกับร้านต่อไปร้านไหนเราไปดูกันนะจ๊ะ Bye see ya bro.